โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนักเกษตรยุคใหม่ ฝึกบินโดรนสู่การเป็นอัจฉริยะให้กับนักศึกษา บุคลากรคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รวมทั้งเกษตรกรและผู้สนใจ ก่อนวันดำเนินการผู้เกี่ยวข้องประกอบไปด้วย วิทยากร คณาจารย์ คณะทำงาน และผู้เข้ารับการฝึกอบรม จะได้รับการตรวจ เอ ที เค เพื่อรักษามาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อากาศยานไร้คนขับเพื่อการเกษตร หรือรู้จักในนามว่าโดรน เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีบทบาทมากขึ้นสำหรับการทำการเกษตรสมัยใหม่ สามารถลดการพึ่งพาแรงงานคน เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของภาคการเกษตร
คือปัจจุบันเนี่ยภาคการเกษตรของไทยเนี่ยเนาะมันได้รับความเหมือนกับมันมีความท้าทายจากหลายอย่างอะ แต่ทีนี้สิ่งที่ที่เรา คำนึงถึงหรือว่าเป็นสิ่งประเด็นที่พูดถึงมากที่สุดก็คือในเรื่องของแรงงานของภาคการเกษตร กับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับที่ลดน้อยลงไปแล้วเราหาแรงงานยากมากในปัจจุบันรวมถึง ข้อจำกัดอีกอันนึงเนี่ยคือ ผู้บริโภคเนี่ยต้องการในเรื่องของคุณภาพของ ของ ของสินค้านะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเกษตรกรเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวสิ่งหนึ่งที่ที่จะนำมาได้ก็คือในเรื่องของการนำนวัตกรรมมาใช้นะครับและพอนึกถึงนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาหรือว่าข้อจำกัดที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยโดรนก็เป็นเป็นโจทย์อันหนึ่งนะครับเป็นคำที่พูดถึง แต่นี้มันก็จะแบ่งเป็นสองประเด็นประเด็นแรกที่ผมบอกว่าเรื่องของแรงงานกับเรื่องของ การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับโดรนเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดพ่นสาร อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่จะมาช่วยในเรื่องของ ลดข้อจำกัดเรื่องการใช้แรงงานนะครับส่วนประเด็นในเรื่องของคุณภาพของสินค้าการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นการนำโดรนสำรวจเข้ามาใช้ในการเก็บบันทึกข้อมูลนะครับอันนี้ก็จะจริงก็จะเชื่อมโยงกับคำว่าเกษตรแม่นยำนั่นเอง คราวนี้ในพอเป็นอย่างนี้เนี่ยทางคณะทรัพยากรธรรมชาติเองเนี่ยเราก็เห็นว่า มันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่นักศึกษาจะได้มีโอกาสเรียนรู้ในเรื่องของประเด็นของเรื่องโดรนทางการเกษตรนี่แหละและจะดียิ่งขึ้นถ้ามีผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือมีมืออาชีพเนี่ยมาช่วย ให้ความรู้กับนักศึกษาได้นะครับก็นี่ก็เลยเป็นที่มาของโครงการครั้งนี้ครับที่กับเราร่วมมือกับหลายๆฝ่าย
ในช่วงภาคเช้าที่มีการถ่ายทอดผ่านระบบซูม สำหรับภาคบ่ายเป็นการฝึกภาคสนาม
เริ่มตั้งแต่ซุ้มที่หนึ่งนะครับจะเป็นการ ฝึกบินโดรนเบื้องต้นโดยดรดีจากโดรนชุมชนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพ ในการฉีดพ่นโดยการใช้โดรนในพืชต่างๆนะครับจากกรมวิชาการเกษตร สุดท้ายก็เป็นการทดสอบศักยภาพของโดรนในแต่ละประเภทนะครับโดยเจ้าเอี้ยงจากบริษัท เอ ที ไอ นะครับนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับ คือความคาดหวังวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้นักศึกษาและผู้เข้าร่วมเนี่ยได้มีประสบการณ์จริงในการใช้โดรนชนิดต่างๆนะครับและโดยเฉพาะ การได้เรียนรู้จาก ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับแล้วก็ถามว่าประสบความสำเร็จไหมวันนี้นะครับก็ถึงแม้ว่าจะมีสภาพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแต่นักศึกษาก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ดังเป้าหมายที่เราได้วางไว้ครับ
วันนี้ได้อบรมเกี่ยวกับความรู้ของโดรนนะคะ ตั้งแต่ทฤษฎียันปฏิบัติ แล้วก็ทำให้ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมาย ข้อควรระวังและวิธีการใช้ต่างๆ ว่าเหมาะสมกับเกษตรแบบไหน การคำนวณตัวเลขอัตราในการใช้ยังไง ในอนาคตหนูมองว่าโดรนเป็นสิ่งสำคัญต่อการเกษตรมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เทคโนโลยีสมัยนี้ มันจะใช้แทนแรงงานคนได้ แล้วก็ในอนาคต เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยในเรื่องมากกว่าแค่กำจัดแมลงมากกว่ากำจัดการพ่นยา
อนาคตของโดรนนะครับในภาคเกษตรกรรมรู้สึกว่าจะมาเป็นส่วนสำคัญเลย เพราะว่าอนาคตเนี่ยครับประเทศไทยเข้าก้าวเข้าสู่ยุคของสังคมผู้สูงอายุใช่ไหมครับเราต้องใช้เรื่องของเครื่องทุ่นแรงมากขึ้น ใช้เรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากขึ้น โดรนจะช่วยลดระยะเวลาการทำงาน แล้วก็ลดภาระงานให้กับเกษตรกรได้ครับเพราะฉะนั้นโดรนจะเป็นส่วนสำคัญในการทำงานของเกษตรกรในอนาคตครับ
แล้วก็ความรู้ที่ได้สามารถนำบูรณาการในส่วนของวิชา นวัตกรรมการผลิตสัตว์และการจัดการได้ก็คือในส่วนของการพ่นยา ฆ่า แมลง ในส่วนของการดูโรคและการตรวจโรคในสัตว์ครับ
แล้วก็รู้ว่าการใช้โดรนสามารถใช้ในการสำรวจพื้นที่ต่างๆในสวนแปลงของเราได้
ก็วันนี้นะครับเนื่องจากผมเนี่ยเป็นมีโอกาสได้เป็นทั้ง staff แล้วก็ได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้นะครับ ก็ เนื่องจากเป็น staff เนี่ยผมก็ต้องฝึกตัวเองนะครับ ก็เพื่อจะให้ช่วยเหลือวิทยากรได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ ในระหว่างที่ฝึกเนี่ยก็ได้ความรู้ในส่วนของการประกอบโดรนแล้วก็การใช้งานโดรนด้วยครับผม ในส่วนของการที่จะนำจะนำไปใช้ในอนาคตนะครับ ก็ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะใช้โดรนเนี่ยในการสำรวจทางนิเวศวิทยาได้นะครับ ก็คือว่าอาจจะใช้เป็นสำรวจเกี่ยวกับป่าชายเลนได้ครับ เป็นต้นครับผม